อีกหนึ่งความสามารถของ NVDA 2024.1 ที่อัปเดตมาแล้วคือ การจัดการกับส่วนเสริมแบบเป็นกลุ่ม ฟังไม่ผิดนะครับ ปกติเราทำทีละตัวทีละตัว แต่ตอนนี้เรา manage แบบกรุ๊ปได้แล้วนะครับ หรือจัดการส่วนเสริมใน Add-on Store แบบเป็นกลุ่มได้แล้วนะครับ ความรู้นี้นะครับจุดประกายโดยพี่โจเมืองนนท์อ่านข้อมูลอัปเดตให้ฟังว่ามีแบบนี้นะ ผมเองก็มาลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง ดังนั้นนะครับ ผมเองไม่ค่อยได้อ่านคู่มือ แต่ว่าเป็นการลองด้วยตนเอง ดังนั้นก็มาใครที่เรียนรู้ก็มาตามวิธีการที่ผมจะมาลองกันแบบสดๆ ในสื่อนี้ไปด้วยกันเลยครับ กับสื่อโชคบริการหมอคอม 1414 Plus กันนะครับ เริ่มต้นผมจะเปิด NVDA เมนูโดยการกด NVDA key บวก N หรือคุณใช้ insert N หรือ cap lock N ก็ได้นะครับ กดเลยครับ
NVDA menu
นี่ครับ NVDA เมนูคราวนี้กดลูกศรลงมา
Preference sub menu P
Preference sub menu นะครับ ลูกศรลงอีกครับ
Tools sub menu T
Tools sub menu T แล้วก็เลื่อนลูกศรขวาครับ
View L
แล้วก็เลื่อนลูกศรลง
Speech Viewer S
หาคำว่า Add-on Store
Braille Viewer B Add-on Store
Add-on Store A แล้ว Enter เข้าไปครับ
Add-on Store Install Add-on วงเล็บเปิด All วงเล็บปิด Dialog If
แต่หลายคนนะครับ บางคนบอกว่ากดแบบทางลัดด่วนได้ไหม
Des
ก็บางหลายคนก็ใช้วิธีการกด NVDA key บวก N เปิด
NVDA menu
NVDA เมนูแล้วกดตัว T
View L
แล้วกดตัว A
Add-on Store Install Add-on วงเล็บเปิด All วงเล็บปิด Dialog EPS Driver จุด
ก็จะเข้ามาสู่ Add-on Store เช่นเดียวกันนะครับ เอาแต่วิธีการที่ท่านสะดวกแล้วกัน ไม่มีผิดไม่มีถูกเพื่อนคนนั้นสอนแบบนั้นหมอนายหมอคอมสอนแบบนี้ 2 วิธีละที่ผมแนะนำอาจจะมีวิธีการที่ 3 วิธีการที่ 4 อีก ดังนั้นทำยังไงก็ได้ปลายทางคือเข้ามาที่ Add-on Store ทุกๆหน้านะครับ เราจัดการได้หมดเลย เราจัดการได้หมดเลย ตอนนี้ผมเครื่องนี้ที่สาธิตนะครับ ใช้อยู่บน Windows 11 แต่เป็นเวอร์ชัน21 H2 เองเป็นเครื่องที่บ้านนะครับ ก็เพิ่งได้มาอัปเดต NVDA เป็น 2024.1 แล้วยังมี Add-on ส่วนเสริมที่ยังไม่ได้อัปเดตด้วย เดี๋ยวจะไปอัปเดตแบบเป็นกลุ่มกันดูนะ เริ่มต้นผมก็ตอนนี้เราอยู่ที่แท็บหลักที่เนี่ยเลื่อนลูกศรลง
NVDA tab set E Unmute Windows Audio Semicolon NVDA tab set E add done for view stop plan stop
เนี่ย เนี่ยครับ
Vocalizer Express Unmute Windows
ก็มีหลายตัวเนาะเหมือนกับเพื่อนๆใช้มั่งไม่เหมือนมั่งผมจะกด Ctrl Tab ไปที่แท็บอัปเดตกันดีกว่า Ctrl Tab
Tab Control Panel
เขาจะพูดว่า Panel จริงๆ เขาก็บอกว่า
Panel and no focus
จริงๆ ก็คืออัปเดตเนาะแล้วก็ แท็บไปที่ตัว list ส่วนเสริม วิธีการสังเกตว่าถึงยังก็แท็บไปที่ Search ก่อน แท็บไป
Channel colon combo box sub include incompatible
แท็บไป แท็บไป
Search colon e
นะครับ Search ปุ๊บ แท็บต่อมาก็คือส่วนเสริมที่เตือนว่ามีการอัปเดตนะครับ แท็บมา
Updatable add-on colon default has
เนี่ยครับ updatable add-on นะครับ เนี่ยเราก็กดลูกศรลง มีไหมไม่มีเลยเพื่อนๆ แสดงว่าลบไปหมดแล้วหรือเนี่ย เออ แสดงว่าลบไปหมดแล้วอ่ะดังนั้นไปติดตั้งดีกว่า ไปติดตั้งนะครับ ส่วนเสริมที่เราอยากติดตั้งเป็นแบบเป็นกลุ่มกันดู ผมกด Control Tab ไปอีก
Tab control panel
Panel เนี่ยครับ Panel นี้เราก็แท็บมาที่ Search เหมือนเดิม
Channel colon include search colon edit all has
แท็บจนเจอ Search แล้วแท็บอีกที
Available add-on colon default has access air mat semicolon
นะครับ available add-on นะครับ ปกติเราก็ต้องเลื่อนลูกศรไปที่ตัวนั้นกด enter เนี่ยอย่างเช่นตัวนี้
X X accessible agenda semicolon
Accessible agenda ผมต้องการผมก็กด enter
Context menu
แล้วก็เลื่อนลูกศรมาที่
Install I
install enter อีก นี่คือตัวที่ 1 แล้วก็ทำตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วค่อย close แล้วก็ทำทีเดียว แต่ว่านะครับ เราสามารถจัดการส่วนเสริมแบบเนี้ยได้เหมือนเราจัดการใน Explorer ไปเลยได้เลย เราสามารถใช้วิธีการ
Add-on Store
สมมุติว่า
Add-on Updater semi
add on updater
Add-on Documentation semicolon status
นะครับผมเลื่อนลูกศรลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีส่วนเสริมที่เขาแนะนำนะครับ เดี๋ยวผมจะลองติดตั้งส่วนเสริมที่ผมจะไม่ใช้กันดู อย่างเช่น
Access Air Mat
ตัวแรกคือ Access 8 Mat นะครับ ลูกศรลงมา
Accessible Agenda semicolon
Accessible Agenda ลูกศรลงมา
Add-on Updater semi
สองตัวพอแล้วกัน ผมจะคำว่ากลุ่มเนี่ยคือตั้งแต่มากกว่า 1 ตัวก็คือ 2 ตัวขึ้นไป อย่างเช่นผมอยู่ที่
Access Air Mat semicolon
Access 8 Mat นะครับ ผมใช้วิธีการคือใช้ Shift ค้างไว้แล้วลูกศรลง
Accessible Agenda semicolon status colon available semicolon available version colon 2024
คุ้นๆไหมครับ เหมือนกับเวลาเราเลือกในได C ได D อย่างเงี้ยครับผม ตอนนี้เราเลือกตัวที่ 1 กับตัวที่ 2 ไปแล้ว หลังจากนั้นกด Enter ครับ
Context menu
แล้วก็เลื่อนลูกศรลงมาที่
Install selected add-on I
install selected add-on เนี่ยเขาบอกเลยนะครับ install selected ก็คือติดตั้งส่วนเสริมคือถ้าคุณ Shift แล้วลูกศรลงลงลงไปหมดเลยก็จะติดตั้งทุกตัวเลยนะผมกด enter ที่
Add-on Store available add-on วงเล็บเปิด Stable วงเล็บปิด dialog 2 add-on
ตอนนี้คือเลือกติดตั้งไปแล้ว
Accessible Agenda semicolon Access Air Mat
ตอนนี้ก็คือ Access 8 Mat กับ
Accessible Agenda
Accessible Agenda ผมเลือกติดตั้งแล้ว เพื่อการติดตั้งที่สมบูรณ์เราก็ต้องแท็บไป close หรือ escape แล้วตอบ yes นะครับ ผมจะแท็บไปที่ close
Description Action Over the Install Close button
close button นะครับ enter ได้เลย ตึ้ง
Add-on install Restart NVDA dialog change were made to add-on จุด You must restart NVDA for these change to take effect จุด Would you like to restart now? Yes button Alt plus E
Yes button นะครับ เขาก็จะมีการถามว่าเราจะ restart เพื่อติดตั้งส่วนเสริมไหมก็ enter ได้เลยครับ เขาก็จะ restart NVDA และเปิดขึ้นมาใหม่นะครับ คือ
PPA
อ่ะเมื่อเปิดขึ้นมาใหม่แล้ว เราก็เข้าไปที่เดิมเลยครับ ไปเช็คว่าติดตั้งส่วนเสริมพร้อมกันทีเดียวตอนนี้ 2 ตัวไปแล้วใช่ไหมครับinsert N หรือ Cap Lock N
NVDA menu
หรือสอนลงมาที่
Preference sub menu P
หรือจริงๆ กดตัว T
V L
แล้วกดตัว A
Add-on Store Install Add-on วงเล็บเปิด วงเล็บปิด Dialog Access 8 Mat Install Add-on
นี่ครับ Access 8 Mat ตอนนี้อยู่ใน Install Add-on แล้วนะครับเลื่อนลูกศรลงจะมีไหม
Accessible Agenda Semicolon Status Code
เนี่ยครับ ติดตั้งพร้อมกันทีเดียวได้ 2 ตัวเลย คุณใช้วิธีการเลือกได้เลยนะครับ แต่ว่าการเลือกนะฮะเพื่อนๆสังเกตไหมว่า แล้วถ้าเราต้องการเลือกข้ามตัวได้ไหม เดี๋ยวผมจะลองลบแบบเดิมก่อนนะครับ ลบแบบเดิมก่อน
Access 8 Mat
นี่ครับ Access 8 Mat นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่แท็บแรกก็คือแท็บ Install นะครับผมอยู่ที่ Access 8 Mat ใช่ไหมครับ เนี่ยครับ
Access 8 Mat Semicolon
หรือผมอยู่ที่ลูกศรลงมา
Accessible Agenda Semicolon
Accessible Agenda คราวนี้ผมใช้ Shift แล้วผมต้องการเลือกตัวข้างบนด้วย Shift ค้างไว้แล้วลูกศรขึ้นนะขึ้นมาไม่ยอมขึ้นเหรอ ขึ้นแล้วเขาไม่ยอมอ้าวไม่ยอมพูดเหรอเพื่อนๆอ่ะ
Access Access Accessible Agenda Semi
นะ อ่ะ Shift ลูกศรขึ้น
Access 8 Mat Semicolon Status colon Enable Semicolon
เนี่ยครับ ตอนนี้คือผมอยู่ที่ accessible agenda แล้วผม Shift ค้างไว้แล้วลูกศรขึ้นแล้วปล่อย เขาก็จะเลือก Access 8 Mat ด้วยนะครับ หลังจากนั้นผมต้องการลบแบบพร้อมกันทีเดียว 2 ตัวเลยก็ enter
Context menu
จะมี context menu ขึ้นมาแล้วกดลูกศรลงมาหา
Remove selected add-on R
นะครับ remove selected อันนี้คือถ้าคุณอยากเลือกมากกว่าที่อยู่ติดกันเลยนะ ที่อยู่ติดกันก็เลือกลูกศรขึ้นขึ้นหรือลงลงให้เขาเลือกไปเรื่อยๆได้เลย แล้ว enter ที่ remove selected เนี่ยนะครับ enter
Remove add-on dialog. Are you sure you wish to remove the access 8 Mat add-on from NVDA? This cannot be undone. Remember this choice for subsequent add-on. Checkbox not check.
เนี่ยครับ คือต้องให้มีการจำไว้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วตกลงอันนี้ต้องจำหรือไม่จำเนี่ย อ่ะผม space bar ให้จำไหม
Space check.
อ่ะให้จำ tab ไป
Add add-on button alt yes button alt E.
tab ไป แล้วก็แตะตอบ yes space bar ไป
Add-on store install add-on วงเล็บเปิดวงเล็บปิด dialog 2 add-on selected จุด install add-on colon default has access 8 mat semicolon
เนี่ยครับ เขาก็จะบอกว่าตอนนี้เราเลือกไว้ว่าเราจะ remove 2 หลังจากนั้นเราก็แท็บไปที่ close ครับผม
2 add-on install from X close button
นะครับ เรา close ได้เลยนะครับ space bar ที่ close แท็บมา close เพื่อทำการยืนยันการลบทีเดียว 2 ตัว
Restart NVDA dialog change were made to add-on จุด You must
นะครับ restart เขา จะตอบว่า
yes button 4
yes นะครับ enter ต่อได้เลย ก็จะลบทีเดียวไปแล้ว 2 ตัวเลยนะครับผม
PPA
แต่ว่าเพื่อนๆบอกว่า อ้าว แล้วถ้า add on ตัวที่ 1 ตัวที่ 3 ตัวที่ 5 มันอยู่ไกลกันล่ะ ความสามารถทำยังไง เดี๋ยวไปเรียนรู้ด้วยกันนะครับ ผมเหมือนเดิมครับ NVDA key บวก N ผมใช้ insert N
NVDA menu
กดตัว T Tango
V L
กดตัว A Alpha
Add-on store install add-on วงเล็บเปิดวงเล็บปิด dialog EPS driver จุด
เนี่ยครับ ตอนนี้ก็
NVDA EPS driver
ตัวแรกก็เป็นiftS Driver แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองติดตั้งกันดูใหม่ครับ ในแท็บอัปเดต ในแท็บ Install อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับ กด Control Tab ไปที่แท็บที่ 2 คืออัปเดต
Tab Control Panel
อันนี้อัปเดต กด Control Tab ต่อไปที่แท็บที่ 3 ก็คือ Install Add-on หรือส่วนเสริมตัวใหม่กันครับ
Available add-on tab selected.
เนี่ยครับ Available Add-on tab จริง ๆ ตรงนี้คุณสามารถไปเร็วได้โดยการกด Alternate A เลยนะครับ ไม่จริงหรือคุณจะแท็บไปก็ได้ แท็บไปที่ Search ปุ๊บ
Channel include in compact search colon edit.
แท็บไป แท็บอีกก็จะเจอ
Available add-on colon default has access at semicolon.
คราวนี้เราจะมาลองแบบว่าให้มากกว่า2ไหมคราวนี้ผมจะใช้คำสั่ง control แทน คือคุณต้องการตัวไหน เดี๋ยวมาลองทำไปด้วยกันครับ คือคราวนี้ตัวไม่ต้องติดตัวส่วนเสริมไม่ต้องติดกันแล้วนะครับ เพราะคำสั่ง shift เนี่ย การที่เราเลื่อนลงเลื่อนลงเลื่อนลงเขาจะเลือกไปเรื่อยๆ หรือเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นเขาจะเลือกตัวติดกันตัวติดกันตัวติดกันไปเรื่อยๆ แต่บางครั้งส่วนเสริมบางตัว มันมีส่วนเสริมบางตัวที่เราไม่ต้องการแล้วมันคั่นไว้อยู่ อ่ะ อันแรกผมจะ เอา
Access access at semicolon status colon available semicolon available word.
คราวนี้ให้คุณเลื่อนลูกศรขึ้นลงไปจนเจอตัวแรกก่อน อย่างเช่นผมต้องการ
Accessible add-on accessible agenda semicolon status.
ตัวแรกคือ accessible agenda แล้วกันครับ ตอนนี้เป็น accessible agenda นะครับ แล้วให้กด control ค้างไว้ครับ คราวนี้ control ค้างนะครับ แล้วคราวนี้เลื่อนลูกศรไปจนเจอส่วนเสริมตัวที่ 2 ที่คุณต้องการติดตั้งแบบเป็นกลุ่มกันครับ
Add-on updater semicolon add-on documentation semicolon status colon available semicolon available version colon 2024.03.20 semicolon channel space selected.
นะครับ ให้กด Space Bar เลย ให้กด Space Bar ตัวที่ Add on ที่คุณต้องการติดตั้ง เมื่อกี้เราโดดข้ามตัวนี้มา
Add-on updater semicolon status add-on documentation
เนี่ยครับ เนี่ย แล้วเราก็เลื่อนลูกศรลงไปเรื่อยๆ
AI content describers.
เนี่ย AI Content เอาไหมเลื่อนลูกศรลงไปไม่เอา เลื่อนลูกศรลงไปต่อ Control ยังกดค้างไว้อยู่นะครับ Control ยังกดค้างไว้อยู่ แล้วเราก็เลื่อนลูกศรลงไป
AI South Chinese P
ไม่เอา ตัวนี้ก็ไม่เอา ลูกศรลงต่อ
All Soccer semicolon status code Android Studio Enhancements
ลูกศรลงต่อ Android Studio เอาไหม ถ้าเอาก็ Space Bar
Space selected.
เขาก็จะบอก selected เอ้า ตกลงเราอยากจะเอา Access 8 Mat อีกไหมไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา ก็เลื่อนลูกศรลงมาต่อ
Application Dictionary semicolon state
Dictionary เอาไหมไม่เอาเลื่อนลูกศรลงมาต่อ
Audio Manager semicolon
Audio Manager เอาไหมไม่เอาลงลูกศรลงมาต่อ
Audio Kinema Text
Audio อะไรเนี่ย ไม่รู้ไม่เอาลูกศรลงมาต่อ
Auto Click Auto
แต่อย่าลืม Space Bar Control กด Control ค้างไว้นะครับ กด Control ยังค้างไว้อยู่
Auto Click Auto
เนี่ย Auto Clip อย่างเงี้ย ถ้าต้องการผมก็ไม่รู้ส่วนเสริมไหนเป็นส่วนไหนนะ Control ยังค้างไว้อยู่ แล้วเราก็ Space Bar เขาก็จะบอกว่า
Space selected.
เมื่อคุณพอแล้วให้ปล่อย Control ครับ Control เนี่ยต้องกดตั้งแต่กดตลอดตั้งแต่คุณเจอส่วนเสริมตัวแรกที่คุณจะเอานะครับ หลังจากนั้นให้กดปุ่ม Enter ครับ ตอนนี้เราเลือกไปกี่ตัวแล้ว 3 หรือ 4 3 หรือ 4 ตอนนี้ Enter ไปครับ
Context menu.
แล้วก็กดลูกศรลงมาหาคำว่า
Install selected add-on I.
Install selected add-on ก็คือติดตั้งส่วนเสริมที่เลือกไว้ Enter ได้เลยครับ
Add-on Store available add-on วงเล็บเปิด Tab วงเล็บปิด
แล้วเราก็แท็บไปหา Close
Alt to click off C add-on install from C add-on selected จุด
นี่ครับ เมื่อเราแท็บมาเขาจะบอกว่าเราเลือกไว้กี่ตัวนะครับ 4 add on อย่างเงี้ยเป็นต้น คุณเลือกได้เยอะมากเลยแล้วแต่ตามใจคุณเลยครับ แล้วก็แท็บไปที่โอ เค
Install from close button
อ่ะ close ครับผม close เมื่อเจอปุ่ม close แล้ว enter ได้เลยครับ
Add-on install restart NVDA dialog change were made to add-on จุด You must restart N yes button focus alt
เราก็จะได้เจอหน้าต่าง restart และอยู่ที่ปุ่ม yes ก็ enter ได้เลยครับ
P P A
แต่ที่ผมยังไม่กล้าลองก็คือ Ctrl A นะครับ Ctrl A เพราะว่าเดี๋ยวไปลบเอาส่วนเสริมทั้งหมด ตอนเนี้ยการใช้เหมือนใน Explorer เลยครับ ที่เราจะเลือกแบบการใช้ Shift และเลือกการใช้ด้วยกับคำสั่ง Control ใครที่ใช้งาน Explorer หรือหน้าต่างของได C ได้ดี แล้วคัดลอกตัดวางแบบคุ้นเคย NVDA 2024.1 นำความสามารถเนี้ยการใช้ Shift การใช้ Control ในการเลือกในการที่คุณจะเลือกแบบติดกัน เลือกแบบเว้นให้คุณสามารถจัดการส่วนเสริมได้ทั้งอัปเดต install อัปเดตก็คืออัปเดตเนาะ install ก็คือติดตั้ง remove ก็คือถอนนะครับผมได้หรือ disable ก็ได้อ่ะคราวนี้เมื่อ restart กลับมาแล้วนะครับ ผมก็กด cap lock N มันก็ได้เพราะผมตั้ง cap lock ไว้ด้วย
NVDA menu
เนี่ยเปิด NVDA เมนูขึ้นมาแล้วลูกศรลงไป ที่
Prefer to sub menu P
Tool Sub Menu Enter หรือลูกศร ขวา
V L
แล้วก็ลูกศรลงมา หา
Speed Braille Viewer B Add-on Store
Add on Store ดังนั้นไม่ผิดไม่ถูกครับ คุณจะใช้ insert N T A หรือจะทำแบบผมตรงนี้ก็ได้แล้วแต่ถนัดครับ Enter เข้าไปที่ Add on Store
Add-on Store Install Add-on วงเล็บเปิด All วงเล็บ
ตอนนี้เราติดตั้งไปพร้อมกันเมื่อกี้ เลือกเลือกเลือกกด install ทีเดียว close ทีเดียว ปึ้มมาเลย เขาเรียกเป็นการ manage แบบ group นะครับ ตอนนี้ลองลูกศรลงครับ
Add-on Doc Accessible Agenda Semicolon
นะครับ Accessible Agenda ติดตั้งแล้ว ลูกศรลงมา
Add-on Documentation Semicolon Status
Add on Documentation ก็ติดตั้งแล้ว
Android Studio E
โอ้ เราติดตั้งแต่ตัว A มันเลยติดกันหมดเลยเนี่ย
Alt to click Automatically
เนี่ย Auto Clip
EPS Driver
อ่ะ คราวนี้ผมก็จะลบออกแบบทั้งกลุ่มไปเลย ผมใช้วิธีเดี๋ยวสิ
Alt to click
ผมอยู่ที่ Auto Clip แล้วกันนะครับ แล้วผมก็ Shift ค้างไว้และลูกศรขึ้น
Android Studio E
ลูกศรขึ้น
Semicolon Add-on Documentation Semicolon Accessible Agenda Semicolon Status colon Enable
ลูกศรขึ้น ครบ 4 ตัวแล้วครับ แล้วปล่อย Shift นะครับอยู่ที่ตัวที่ 1 แล้วก็ Shift ขึ้น เลือกตัวที่ 2 Shift ขึ้นเลือกตัวที่3 Shift Shift เนี่ยต้องค้างไว้นะครับผม เมื่อเลือกได้ 4 ตัวแล้วก็แท็บก็ Enter เพื่อเลือกว่าคุณจะทำอะไรกับส่วนเสริมตัวนี้
Context menu
แล้วก็เลื่อนศรลงมาหา
Remove selected add-on R.
remove หรือ
Disable selected.
disable ผมจะ remove ไปเลยเพราะผมไม่ใช้
Remove selected add-on R.
Remove selected add-on ครับ enter ปั๊บ
Remove add-on dialog. Are you sure you wish to remove the agenda add-on from NVDA? This cannot be undone.
เออ ตรงเนี้ยผมยังงงอยู่แต่จริง ๆ มันคือ ไม่ต้องถามอีกมั้งใช่ไหมคราวนี้เราลองมาแท็บมาที่
Undo add-on, but remember this choice for subsequent add-on checkbox not check.
เนี่ยไม่คือจะได้ไม่ต้องถามอีกไม่ต้อง remember แล้วไม่ต้องหาหรือว่ายังไงดี คือตรงนี้ผมก็ยังไม่ค่อยแม่นนะครับ เพื่อนๆก็มาเรียนรู้ไปด้วยกัน ตอนนี้ผมไม่ติ๊กแล้วนะรอบนี้ แล้วแท็บไป ที่
Undo add yes button Alt plus E.
yes นะครับ space bar ไปเลยที่ yes
Remove add-on dialog. Are you sure you wish to remove the add-on add-on from? Remember this choice for subsequent.
ตรงเนี้ยเขาก็จะถามมาหมดเลยอ่ะ จริงๆ ผมแนะนำว่าตอบ space bar yes ไปเลย เพราะว่ามันจะได้ คือถ้าเราตอบไม่ติ๊กนะครับ เขาก็จะถามทุกอันเลยอ่ะเพื่อนๆ ดังนั้นผมแนะนำว่า remember แท็บมาตรงที่ remember
Remember this
space bar ให้เช็ค
space check.
และแท็บไป yes ทีเดียว
Undo add-on yes button Alt plus E.
เนี่ย space bar yes
Add-on store install.
คือถ้าคุณไม่ติ๊ก remember เนี่ย มันจะขึ้นมาถาม remember ทุกตัว เนี่ย เลยมาเรียนรู้และทำให้เห็นไปพร้อมกันว่า รอบแรกที่เราติ๊ก remember เขาเลยถามแค่ตัวเดียว แต่ตอนนี้พอเราไม่ติ๊ก remember เขาจะถามตัวที่สองแล้วไป yes เดี๋ยวก็ขึ้นมาอีกถาม yes ขึ้นมาอีกถาม yes เพราะเราเลือกไว้ 4 ตัว หลังจากนั้นแท็บมาที่
C add-on selected จุด
นะครับเขาก็จะบอกว่าเราเลือกไว้ 4 add on แล้วแท็บไปที่ close
Insert close button.
จริงๆ คุณสามารถ escape แล้วตอบ yes ได้เลยก็ได้นะ space bar ที่ close ครับ
Restart NVDA dialog change were made to add-on จุด U
restart เลย enter ครับ นะครับ 4 add on นั้น
P P A
ก็จะถูกลบไปแบบนี้ครับ นี่คือการจัดการแบบกลุ่มเบื้องต้นที่ผมลองใช้งานกันนะครับ ว่าความรู้ที่ผมได้การจุดประกายมาจากพี่โจเมืองนนท์แล้วผมเองก็ลองมาฝึกเล่น แล้วก็เมื่อฝึกเล่นแล้วเข้าใจในส่วนหนึ่งก็นำความรู้มาฝากกัน เพื่อนๆสามารถนำไปต่อยอดได้นะครับ เพราะว่าความรู้ของแต่ละท่านหนทางเดินไม่มีสิ้นสุด ถ้าใครมีทิปเทคนิคใหม่ๆ มาแบ่งปันกันได้ทำสื่อมาแล้วก็นำมาเผยแพร่ผ่านช่องทางต่างๆ 1414 ก็สามารถเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เพื่อนๆ สามารถนำมาเผยแพร่ได้ ผมเองอาจจะมีเวลาในการทำสื่ออยู่ประมาณนึง อาจจะเข้าใจและก็สนใจในบางเรื่องที่อาจจะรู้ไม่เยอะก็อาจจะต้องรอเพื่อนๆที่มีความรู้มาแบ่งปันกัน ซึ่งตอนนี้ก็มีหลายๆท่านที่แนะนำความรู้กันหลากหลายเรื่องราวทาง 1414 ก็ได้รับอนุญาตนำมาเผยแพร่ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมแบ่งปันกันด้วย เพื่อนๆก็สามารถเข้าฟังผ่านทางสายด่วน 1414 และแอปพลิเคชัน Tap to Read นะครับ ในส่วนของบริการจากหมอคอมถ้าใน 1414 ก็กด 9 และกด 2 นะครับ หลังจากนั้นก็เลือกกดน่าจะเป็นกด 6 ใช่ไหมความรู้จากทางบ้าน ก็มีหมวด IT ดนตรี แล้วก็นานาสาระ ส่วนในแอปพลิเคชัน Tab to Read ก็ไปที่แท็บห้องสมุดนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ความรู้จากหมอคอม หลังจากนั้นก็ไปในส่วนของความรู้จากทางบ้านแล้วก็มีเรื่องหมวดของ IT ดนตรี นานาสาระ และหมวดอื่นๆ เพื่อนๆสามารถเลือกสรรรับฟังได้ ซึ่งสื่อเหล่านี้จะขึ้นช้ากว่าช่องของเจ้าของผลงานโดยตรงนะครับ แต่สำหรับสื่อของนายหมอคอมก็จะเป็นความรู้พื้นฐานที่ผมเองศึกษา แล้วก็เรียนรู้หรือได้รับการบอกเล่า และผมพอสามารถที่นำมาเรียบเรียง แล้วก็สรุปเป็นข้อมูลเบื้องต้นสาธิตให้เพื่อนๆได้ฟังกัน ใครที่อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจกับบทเรียนนี้ก็อาจจะโทรมาปรึกษาสอบถามกันได้ เพราะว่าบทเรียนนี้การที่เราจะจัดการส่วนเสริมกันแบบกลุ่มหรือแบบกรุ๊ปได้เนี่ย คุณจะต้องมีความเข้าใจพื้นฐานเรื่องของ Explorer ในการคัดลอกตัดวางโดยเฉพาะการเลือกนะครับ ในการใช้ Shift แล้วก็ Control ประมาณหนึ่งว่า Shift แล้วลูกศรขึ้นลงเนี่ย หรือ Shift Home หรือ Shift End เนี่ย ผมก็ยังไม่ได้ลองเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันเลือกหมดเนาะControl Space เนี่ยมันเป็นการ select not select เนี่ย มันใช้งานอย่างไร เพราะเมื่อกี้เราสาธิตในการ Control Space ให้ select แล้ว จริง ๆ มันยัง Control Space ให้ not select ได้ด้วยนะครับ มันยังทำอะไรได้มากกว่าที่ผมสาธิตไปอีกเยอะแยะมากมาย นี่เป็นเพียงแค่ตัวอย่างที่ลองนำมาสาธิตให้ได้ติดตามกัน ก็เป็นความรู้ที่นำมาฝากกันกับผมสีโชค บริการหมอคอม 1414 Plus ผิดพลาดประการใดไป ต้องขออภัยด้วยครับ นี่คือความสามารถการจัดการส่วนเสริมในรูปแบบของกลุ่มก็คือได้มากกว่า 1 นะครับ กับผมสีโชค ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม